ณ บัดนี้จักรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในโอกาสวันอาสาฬหบูชา ในสังขารกถา ขอพึงตั้งใจฟังโดยสัจจะเคารพเทอญ ความข้อที่ตั้งไว้ในเบื้องต้นว่าสังขาราปรมาทุกขานั้น แปลความเป็นภาษาไทยได้ว่าสังขาร เป็นทุกข์อย่างยิ่ง ความข้อนี้ควรพิจารณาโดยนัยยะ สองประการคือ 1 ประการของสังขารอย่างหนึ่ง กับ 2 คือประการของความทุกข์อีกอย่างหนึ่ง อาตมาภาพเองเมื่อเป็นพระ หนุ่มเณรน้อย เป็นพระที่เป็นพระนวกะพรรษาน้อยอยู่ ก็มีความสงสัยและก็สนใจใคร่รู้ ในเรื่องของคำว่าสังขารอันนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่าเขาอุปมาว่าสังขารนี่เหมือนกับ ภาชนะดินหรือหม้อดินที่ รวมกันประสานกันขึ้นมานะ แล้วสังขารเนี่ยมันเป็นทุกข์ สังขารนี่มีความ เสื่อมสลายแตกสลายไปนะเป็นธรรมดา ไอ้ความเสื่อมสลายไปแตกสลายไปเป็นธรรมดาท่านก็อุปมาว่า ก็เหมือนกันกับภาชนะดิน มีข้อความเป็นพระบาลีปรากฏว่ายถาปิกุมภการัสสะกตามัตติกภาชนา สัพเพ เพทะปริยันตา เอวังมัจจานชีวิตัง แปลความเป็นภาษาไทยได้ว่า ภาชนะดินที่ช่างหม้อทำแล้วล้วนมีความแตกเป็นที่สุดฉันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้น อุปมาด้วยเหมือนกับหม้อดิน ดังนั้นเนี่ยแม้กระทั่งในภาพปริศนาธรรม ของหลักปฏิจจสมุปบาทนะทางฝั่งทิเบตเขาเขียนไว้ เวลาเขาเขียนอุปมาอวิชชาคือความไม่รู้เขาก็จะเขียนเป็นรูป คนตาบอดนะคนตาบอดถือไม้เท้าอุปมาเป็นอย่างนั้น เป็นภพเป็นชาติอะไรก็จะเป็นรูปของเหมือนกับว่าเป็นรูปคนคลอดลูกออกมาอย่างนี้เป็นต้น คราวนี้ เมื่อ อุปมา สังขารนะ สิ่งที่เป็นปัจจัยให้เกิดสังขารเขาก็อุปมาเป็นรูปคนปั้นหม้อดิน นั้นเมื่อเป็นพระหนุ่มเณรน้อยก็ มีความสงสัยกับคำว่าสังขารสังขารอย่างนี้เนี่ยเป็นอันมาก ไปถามพระรุ่นพี่ว่าสังขารคืออะไร พระรุ่นพี่ก็บอกว่าสังขารน่ะคือความปรุงแต่ง อ้าว ความปรุงแต่งคืออะไร ความปรุงแต่งก็คือสิ่งต่างๆ ที่มันประกอบกันเข้ามาเนี่ย เหมือนที่ท่านบอกอุปมาเหมือนหม้อดิน แล้วร่างกายนี้ล่ะ อาตมาภาพก็ถามกับ พระรุ่นพี่นะ ร่างกายนี้ก็เป็นสังขาร อ้าว แล้วจิตใจล่ะ จิตใจก็มีสังขารเป็นส่วนประกอบ งงมาก เพราะว่าเขาบอกว่า ขันธ์ทั้งห้ามีอะไรบ้าง รูป คือร่างกายนี้ รูป เวทนา ความรู้สึก สัญญา ความจำได้หมายรู้ สังขาร ความปรุงแต่ง วิญญาณ การกระทบรู้ทางอายตนะ ดังนั้นขันธ์คือร่างกายเราแบ่งเป็นสองฝั่ง คือฝั่งรูปฝั่งนาม ส่วนรูปก็คือร่างกาย จบไปแล้ว เหลือฝั่งนาม สี่ก็มีเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ดังนั้นสังขารก็เป็นหนึ่งในส่วนของ นาม แต่พอครูบาอาจารย์บอกว่าร่างกายคนเราเนี่ยมันก็เป็นสังขาร มันแตกดับ ทำไมเอาคำว่าสังขาร มาใช้กับฝั่งรูปหรือฝั่งร่างกายอีก คิดพิจารณาไปเนี่ยจนหัวแทบแตก เอ้าทำไมเอาฝั่งนามธรรม มาอธิบายฝั่งรูปธรรม ปรากฏว่าเมื่อพรรษามากขึ้น ศึกษาธรรมะ มากขึ้นพอจะเข้าใจบ้าง ตามอัตโนมัติความคิดเห็นของเรา สังขารมันก็คือความปรุงแต่งสิ่งที่มันประกอบกันเข้ามา ร่างกายเรานี่มันก็เป็นสังขาร จะบอกเป็นประกอบทั้งรูปกับนามมันก็เป็นสังขารโดยมุมหนึ่ง หรือในฝั่งรูปอย่างเดียวนี่ร่างกายนี่ประกอบด้วย เวทนาสัญญาร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยดินน้ำลมไฟเนี่ยมันก็เป็นสังขารอย่างหนึ่ง ประกอบด้วยธาตุสี่ประกอบไปด้วย อาการทั้ง32มันก็เป็นสังขารอย่างหนึ่ง เพราะมันปรุงแต่งรวมกันเข้ามา อุปมาเหมือนนะไอ้หม้อดินนะที่มันรวมกันเข้ามาขึ้นรูปขึ้นมาเป็นหม้อดิน ส่วน ไอ้สังขารที่มันเป็นฝั่งนามธรรมนะก็ถูกอีก ฝั่งสังขารส่วนที่เป็นฝั่งนามธรรมก็คือ ไอ้ความนึกคิดปรุงแต่งของเรา เวลาเรานึกคิดปรุงแต่งอะไรเนี่ยเราก็เอาสัญญาอารมณ์ของเก่ามา เช่น สมมุติเราปรุงแต่งว่าเดี๋ยวเสร็จจากศาลานี้ลงไป เดี๋ยวเราจะลงไปรับประทานอาหาร ก็มีความจำได้หมายรู้ เพราะว่าตอนที่จะขึ้นมาเนี่ยก็เห็นแล้วว่ามีอาหารอยู่ตรงนี้ เป็นสัญญาความจำได้หมายรู้ มีเวทนาเข้ามาประกอบด้วย เพราะว่ามีความสุข มีความสุขนิดๆที่เข้าไปว่าเดี๋ยวลงไปรับประทานอาหารมันก็จะต้องมีความสุขยังไง แต่ความนึกคิดปรุงแต่งนั้นนะที่มันเอาไอ้สิ่งนู้นสิ่งนี้ มาปะติดปะต่อกันเป็นเรื่องเป็นราวคิดว่าลงไปแล้วจะทำอะไร ไอ้ตัวนี้แหละสังขาร อ้าวแล้วทำไมมันมีคำว่าสังขารทั้งฝั่ง นามธรรมแล้วก็ทั้งฝั่งรูปธรรมล่ะ ก็เพราะว่า สังขารนี้ถ้ามองอีกนัยยะหนึ่งก็มีทั้ง รูปสังขารแล้วก็ จิตตสังขาร รูปสังขารก็คือร่างกายอย่างที่บอกดินน้ำลมไฟ หรือว่า อาการทั้ง32จิตตสังขารก็คือสิ่งที่มันปรุงแต่งมาในจิต ดังนั้นความที่บอกว่า สังขารเนี่ยเป็นทุกข์อย่างยิ่งที่ท่านกล่าวเป็นพระบาลีว่าสังขาราปรมาทุกขา สังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่งเพราะว่ามันมีการ ปรุงแต่งเกิดขึ้นมันมีการปรุงแต่งเกิดขึ้นคำว่าทุกข์อันนี้ก็เป็นนัยยะที่สองเมื่อสักครู่นี้อธิบายคำว่าสังขารไปแล้วว่า มีเป็นนัยยะที่หนึ่งของคำว่าสังขารแต่นัยยะที่สองของคำว่าทุกข์ทุกข์นี่ก็มีอะไร ทุกข์ มีสองมุมให้เราพิจารณา ทุกข์ในอริยสัจ ทุกข์ในอริยสัจทุกข์คือความไม่สบายใจ ทุกข์ในอริยสัจเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือ ตัณหาความอยาก กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา เหตุให้เกิดทุกข์ก็เป็นอย่างนั้น เป็นเรียกว่าเป็นสมุทัยนิโรธก็คือความดับทุกข์ความไม่เหลือความไม่เหลือเยื่อใยอะไรให้อะไรอาวรณ์อีกแล้วนะเป็นความดับทุกข์ มรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ นั้นทุกข์ในหลักอริยสัจคือ ความไม่สบายใจ แหมความไม่สบายใจนี่ไม่ต้องพูดถึงนะทุกคนเกิดมาในโลกนี้เจอความไม่สบายใจกันทั้งนั้นแหละเจอความทุกข์ทั้งนั้น แล้วแต่ว่าจะเรื่องอะไรแล้วแต่ว่าจะมากจะน้อยอย่างน้อยๆก็ต้องมีนะทุกข์ที่ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจความไม่ได้ดั่งใจปรารถนา ความปริเทวนาโศกาไปอันนี้เรียกว่าทุกข์ในหลักอริยสัจ แต่ทุกข์ในนัยยะที่สองนี้ก็เรียกว่าทุกข์ในพระไตรลักษณ์ ทุกข์ในพระไตรลักษณ์ก็คือ ความทนสภาพอยู่ ได้ยากนะสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันทนสภาพอยู่ไม่ได้ถาวรเที่ยงแท้ถาวรแน่นอน ของมันอย่างนั้นไม่มันมีความเปลี่ยนแปลงของมันไปเพราะมันเป็นสังขาร ความทุกข์ในพระไตรลักษณ์ก็คือการทนสภาพอยู่ได้ยากนะ ทุกข์ในพระไตรลักษณ์ก็มีปรากฏมาในหลักของอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังก็คือความไม่แน่นอนทุกขังคือการทนสภาพอยู่ได้ยาก อนัตตาคือ มิใช่ตัวมิใช่ตนอย่างแท้จริง เหมือนตัวเราเราลองจำภาพจำเราตอนสักเป็นเด็กๆนะสัก4 ขวบ 5 ขวบอย่างนี้นะ แต่ว่าพอโตมาแล้วนะเวลาผ่านไปแล้ว มันเปลี่ยนแปลงไป ไออาการที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันคือมันทนสภาพเดิมอยู่ได้ยากนะเหมือนบางคนซื้อสุนัขมาตัวเล็กๆก็บอกว่า ถ้ามันตัวเล็กๆอย่างนี้ไปตลอดก็น่าจะดีนะ มันไม่ต้องโตก็น่าจะดีปรากฏว่ามันก็ต้องโตมันก็ต้องตัวใหญ่ขึ้นมันก็ต้องแก่ ไปเจ็บไปตายไป เราอยากให้มันอยู่อย่างนี้ไปตลอดสุนัขลูกสุนัขตัวนี้ของเราอยากจะให้มันอยู่ อย่างนี้ไปตลอดมันก็อยู่ไม่ได้นะเพราะมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอนิจจังทุกขังอนัตตาของมันไป อย่างนี้ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยทุกข์ในพระไตรลักษณ์จึงมีความหมายว่าการทนสภาพอยู่ได้ยาก ดังนั้นเนี่ยความทุกข์ที่ท่านบอกว่า สังขาราปรมาทุกขาเนี่ยหมายความว่าถ้าเมื่อเรา ไปเห็นในส่วนหนึ่งของสัจธรรม ที่เรียกว่าการทนสภาพอยู่ได้ยากเนี่ยก็เห็นความ เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ดังที่ในวันอาสาฬหบูชาเนี่ย พระพุทธองค์เนี่ยเมื่อทรงตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนะเมื่อวันวิสาขบูชา ทรงเสด็จรอนแรมมาถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แสดงธรรมโปรดในวันอาสาฬหบูชาเรียกว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตรนะ ผู้ที่ได้ดวงตาเห็นธรรมก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ พระอัญญาโกณฑัญญะก็เห็นในข้อนี้แหละสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดายังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ แต่ในทุกๆปีอ่ะเวลาขึ้นมาเทศเรื่องวันอาสาฬหบูชาเนี่ย ถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องของ วันอาสาฬหบูชาในแง่ของ ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเราก็พูดถึงในแง่ของพระเมตตาของพระพุทธเจ้าที่ ทรงเดินทางรอนแรมมา2 เดือนนะแล้วก็ มาแสดงธรรมโปรดพระ ปัญจวัคคีย์ หรือว่าพูดถึงเรื่องอริยสัจสี่ที่มันปรากฏอยู่ใน บทพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะทุกสมุทัยนิโรธมรรค หรือว่าพูดถึงทางสองสายสุดโต่งสองสาย ของคนในสมัยนั้นการพัวพันอยู่ด้วยกามคุณทั้งหลายหรือการทรมานตนให้ลำบากซึ่งมันไม่ใช่ทางสายกลางเลย ในทางสายกลางก็คือมัชฌิมาปฏิปทามีหลักของอริยมรรคมีองค์8มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ย ก็มีความคิดว่า เราน่าจะมามองในมุมอีกมุมหนึ่งก็คือ ในวันอาสาฬหบูชาเนี่ยพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดพระปัญจวัคคีย์ทั้ง5เนี่ย แต่พระอัญญาโกณฑัญญะเป็นผู้เดียวที่ ได้ดวงตาเห็นธรรม แล้ว พระองค์ก็ทรงให้ พระปัญจวัคคีย์ทั้งหมดเนี่ยบำเพ็ญอินทรีย์ให้แก่กล้า หลังจากนั้นก็ทรงแสดง บทพระสูตรที่เรียกว่า อนัตตลักขณสูตรทรงแสดงให้เห็นถึงความทุกข์ในขันธ์ทั้งห้า ความไม่ควรยึดถือในขันธ์ทั้งห้า พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูปจึง สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้ง5องค์ใน เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงอนัตตลักขณสูตร ดังนั้นเนี่ย ทุกๆปีก็จะพูดในมุม ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรหรือมุมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ปีนี้เนี่ยอยากจะให้พวกเรามาลองระลึกนึกถึงพระปัญจวัคคีย์ทั้ง5รูปหรือทั้ง4รูปที่เหลือที่ยังไม่ได้บรรลุธรรม ในวันแรกที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อันนี้พิจารณาทำไม พิจารณาทำไมพิจารณาทำไมก็คือพิจารณาในมุมหนึ่งก็คือ ให้เข้าใจ เหตุปัจจัยของการปฏิบัติธรรม เหตุปัจจัยความถึงพร้อมของการปฏิบัติธรรมเนี่ยที่ประกอบไปด้วยหลักของศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ก็เรา ประการหนึ่งเราก็มิทราบได้หรอกว่าในขณะจิตนั้นนะพระปัญจวัคคีย์อีก4รูปนั้น ไม่ได้ส่งจิต ในการวางความคิดดั้งเดิมเพราะว่าในสมัยก่อนคนในสมัยก่อนก็ยึดถือในทิฏฐิทั้งสอง สัสสตทิฏฐิกับอุเฉททิฏฐิ แต่นะ พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงหลักนะเรียกว่าเป็นทางสายกลางแต่ว่าการที่พระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยรู้ธรรมเห็นธรรมเพียงองค์เดียวเนี่ย ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าน้อมระลึก ตามไปตามบทพระธรรมเทศนาหรือว่าอินทรีย์ของท่านก็แก่กล้าเหตุปัจจัยถึงพร้อมพอดี แต่พระปัญจวัคคีย์อีก4รูปที่เหลือเนี่ยต้องบ่มอินทรีย์อีกอันนี้เนี่ยพิจารณาอย่างเงี้ยพวกเราจะได้กำลังจิตกำลังใจ กำลังจิตกำลังใจนี่หมายความว่าคนเราแต่ละคนนี้ ไม่เหมือนกัน เราเห็นว่าวันนี้คนนี้เขานั่งสมาธิดีนั่งสมาธิสงบ ทำไมเรานั่งสมาธิไม่สงบเหมือนอย่างเขาเลยเราอย่าไปท้อแท้ท้อถอยเราเพียรบ่มอินทรีย์ของเราให้แก่กล้าอินทรีย์หมายความว่ายังไงอินทรีย์ทั้ง5ก็คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาจะเห็นได้ว่าเขาจะเอาตัวสติไว้ตรงกลาง ศรัทธาวิริยะสตินี่เห็นไหมเขาเอาสติไว้ตรงกลาง ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเพราะสติเนี่ยเป็นตัวปรับสมดุลให้เรา เราจะมีสมาธิที่ดีก็สติ เราจะเจริญปัญญาได้ดีก็มีสติเราปรับอินทรีย์ของเราให้แก่กล้าเราก็สามารถที่จะนั่งสมาธิปฏิบัติภาวนาได้ เหมือนกันกับคนอื่นเขาเหมือนกันทำไมล่ะ ตอนนี้ทำไมเรานั่งสมาธิแล้วบางครั้งมันไม่เกิดความสงบ บางครั้งมันก็เกิดความนึกคิดปรุงแต่งความฟุ้งซ่านไป อ้าวเรามีสติดีก็เห็นได้ว่า ไอ้ความนึกคิดปรุงแต่งนี่ก็เป็นอะไร ความนึกคิดปรุงแต่งนี่ก็เป็นจิตตสังขารไง สังขารที่มันปรุงแต่งขึ้นมาในจิตใจไง เราเห็นเป็นมโนภาพเป็นเรื่องเป็นราวเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องอดีตบ้าง เรื่องอนาคตบ้าง เรื่องของตัวเราบ้าง เรื่องของคนอื่นบ้าง นั่นแหละมโนภาพนั่นน่ะมันเป็นสังขารที่มันปรุงแต่งขึ้นมานะ อุปมาเหมือนกับหม้อดินนะที่มันปรุงแต่งขึ้นมา แต่หม้อดินนี่มันเขาขึ้นรูปมาจากดิน ขึ้นรูปมาจากน้ำ แต่ไอ้สังขารในจิตใจเนี่ยขึ้นรูปมาจากสิ่งที่มันเป็นนามธรรมในจิตใจ เวทนาก็ดี วิญญาณก็ดี สัญญาก็ดี ก็ปรุงแต่งขึ้นมาในจิตใจ พอเรากำหนดรู้นั่นแหละ เรากำหนดรู้ว่าความยึด มั่นถือมั่นในสังขารเนี่ย มันเป็นทุกข์นะ เพราะสังขารเนี่ยมันไม่ใช่ตัวใช่ตน เหมือนที่พระพุทธองค์ทรงแสดงอนัตตลักขณสูตรโปรดพระปัญจวัคคีย์เนี่ย ท่านก็แสดงธรรมโปรดนะ รูปนี้เนี่ย มันเป็นทุกข์นะ เพราะว่ามันเวลามันป่วยมันเกิดอาพาธขึ้น มันก็มีความ เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นในรูปเนี่ยมันเป็นทุกข์ เวทนาก็เป็นทุกข์ เมื่อมีอาพาธเกิดขึ้น เวทนามันก็มีอาการของมัน สัญญาก็เป็นทุกข์ สังขารก็เป็นทุกข์ วิญญาณก็เป็นทุกข์ ในตอนที่สองทรงแสดงธรรมในเชิงถามตอบ เมื่อรูปเป็นทุกข์มันควรที่จะยึดถือเป็นตัวเป็นตนไหม ไม่ควรยึดถือ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณต่างๆเนี่ย เมื่อมันเป็นทุกข์เนี่ย มันควรจะยึดถือเป็นตัวเป็นตนไหม ไม่ควรพระเจ้าค่ะ แต่เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสปุจฉาวิสัชนากับพระปัญจวัคคีย์ทรงหมายเอาถึง สังขารภายในนะ หรือว่าจะว่าแต่รูปก็เป็นรูปของตัวเรา รูปของตัวเรา หรือจะฝั่งนามธรรมเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ฝั่งตัวเรา พิจารณาอยู่ในตัวเรา เรียกว่าถ้าเราพิจารณาในตัวเราซะเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วถ่องแท้แล้ว เข้าใจสังขารของตัวเราทั้งฝั่งรูปฝั่งนามแล้วเนี่ย คนอื่นสังขารของคนอื่น รูปร่างกายของคนอื่น เราก็เข้าใจความปรุงแต่งทางจิตใจของคนอื่น เราก็เข้าใจนะ เหมือนที่ หลวงปู่ชานะท่านบอกว่า หลวงปู่ชาท่านบอกว่าเข้าใจในกระติกใบเดียวก็จะเข้าใจในกระติกนะทุกๆใบ ดังนั้นเมื่อพระปัญจวัคคีย์นะถามตอบ กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้แล้ว จึงบรรลุรู้ธรรมเห็นธรรม อันนี้เพราะอะไรเราลองพิจารณาดูน่าจะนะตามอัตโนมัติของอาตมาภาพก็คิดว่า น่าจะเป็นเพราะว่าพระปัญจวัคคีย์เนี่ยท่านเก่งมากทางด้านการทำสมาธิ ท่านเก่งมากทางด้านการทำสมาธิเรียกว่าคนในสมัยโบราณเนี่ยทำสมาธิกันจนชำนิชำนาญแล้ว แต่บางครั้งเนี่ย ยังไม่ได้เดินทางด้านปัญญา อันนี้เมื่อพระพุทธองค์ทรงถามตอบปุจฉาวิสัชนาอย่างนี้แล้วก็ออกเดินทางปัญญานะพิจารณา รูปมันเป็นทุกข์เป็นทุกข์ก็ไม่ควรจะยึดไม่ควรจะถือ เพราะว่าถ้ายึดถือไปมันก็เป็นความยึดมั่นถือมั่นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถ้ามันไม่ทุกข์มันก็คงจะไม่เปลี่ยนแปลงไปเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยแต่นี่มันทุกข์ มันทุกข์อย่างนั้นไม่ควรจะมีอะไรที่ต้องยึดถือเลย เมื่อท่านพิจารณาออกทางปัญญาแล้วท่านจึง บรรลุนะรู้ธรรมเห็นธรรม ครูบาอาจารย์มีหลวงปู่จันทาถาวโรจึงสรรเสริญในว่าบท พระสูตรที่เรียกว่าพระธรรมจักกัปปวัตนสูตรก็ดี อนัตตลักขณสูตรก็ดีหรือแม้แต่อทิตตปริยายสูตรก็ดีที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดชฎิลสามพี่น้องทั้งสามพระสูตรนี้เนี่ยเป็นธรรมราชา เป็นราชาแห่งธรรมะเพราะว่าเมื่อพวกเราทุกคนทุกท่านทั้งพระภิกษุสามเณรและญาติโยมเนี่ยยึดถือปฏิบัติตามทั้งสามพระสูตรนี้เป็นแนวทางเดียวกันเนี่ยแหละ คือเพื่อความมีสติเพื่อความปล่อยวางก็จะถึงนะความสงบสุขได้ดังนั้นบทที่เรียกว่าสังขาราปรมาทุกขาเนี่ยสังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่งเนี่ยเมื่อผู้ที่พิจารณาถ่องแท้แล้วเนี่ยทั้งสังขารตัวเองทั้งสังขารคนอื่นทั้งสังขารคือรูปรูปสังขารหรือสังขารทั้งสังขารในจิตใจคือนามสังขารเนี่ยพิจารณาเห็นทุกข์ในพระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยก็จะเกิดการละวางความทุกข์ในอริยสัจหรือว่าดับทุกข์ในอริยสัจทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคดับทุกข์ในอริยสัจก็จะถึง นิพพานังปรมังสุขขังพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งเพราะพระนิพพานนี้หลุดพ้นจาก ความยึดติดในสังขารทั้งปวงเอาวันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญในวันอาสาฬหบูชาเป็นเครื่องระลึกถึงคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมจักกัปปวัตนสูตรก็ดี อนัตตลักขณสูตรก็ดี คุณของพระ ปัญจวัคคีย์ก็ดีนะคุณความดีทั้งปวงนั้นให้เราดำเนินรอยตามด้วยความไม่ประมาทด้วยสติปัญญานะเราก็จะได้มีการตั้งจิตปรารถนาพ้นทุกข์รู้ธรรมเห็นธรรมตามท่านทุกท่านทุกคนเทอญ